เรนที T ชาไทยสูตรใหม่ทันสมัยไร้ไขมันทรรนส์อุดมด้วยสารสกัดจากครีมไฟเบอร์จากน้ำมันมะพร้าวมีส่วนประกอบของไฟเบอร์ที่สกัดจากขา้าวโพดให้แคลอรี่ต่ำเป็นพรีไบโอติกช่วยในการปรับสมดุลลำไส้เสริมภูมิต้านทานทำให้ระบบขับถ่ายดียิ่งขึ้นซูคารโรสจากประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นสารให้ความหวานที่ไม่ให้พลังงานเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการหลีกเลี่ยงการบริโภคน้ำตาล อินลูลินจากประเทศเนเธอแลนด์เป็นเส้นใยอาหารที่ได้จากชิโครี่รูทช่วยลดการดูดซึมแป้งและน้ำตาลช่วยดูดซับและขับสารพิษและยังช่วยป้องกันการเกิดมะเร็งลำไส้ไซเลียมฮัสช่วยกำจัดของเสียและสารพิษต่างๆในลำไส้บรรเทาอาการท้องผูกแน่นท้องช่วยให้การขับถ่ายดีขึ้นอีกทั้งยังมีสารสกัดชาเขียวจากประเทศสหรัฐอเมริกาเพิ่มกระบวนการเผาผลาญไขมันในร่างกายช่วยต้านอนุมูลอิสระ ช่วยป้องกันภาวะหลอดเลือดอุดตันผงมะม่วงแอฟริกันช่วยเพิ่มพลังงานควบคุมความอยากอาหารลดคอเลสเตอรอลสลายไขมันได้ดีไขโตซานสกัดจากเห็ดทรัฟเฟิลสุดยอดแห่งนวัตกรรมดักไขมันจากประเทศเบลเยียมสามารถดักจับไขมันได้มากกว่าน้ำหนักตัวมันเองถึง800เท่าสาหร่ายสไปรูลีน่าเป็นแหล่งสารอาหารที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งมีโปรตีนสูงมีกรดอะมิโนโมากถึง18ชนิดที่ร่างกายต้องการ และวิตามินต่าง,างๆเช่นวิตามิน A, E, B1, B2 และ B12 ช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอเพิ่มพลังงานให้กล้ามเนือ้อเสริมความจำกระตุ้นการทำงานของสมองและช่วยให้เซลล์ประสาทแข็งแรงเมื่อทานเป็นประจำจะช่วยเพิ่มความสดชื่นลดการอ่อนเพลียช่วยให้รู้สึกอิ่มช่วยควบคุมน้ำหนักได้อย่างปลอดภัยลีนีชาไทยหอมอร่อยคุณดีอิ่มนาน